ไฟตัดหมอกใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์นะครับ ในเทปนี้มาว่ากันถึงเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ บันทึกเทปวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับ ว่ากันถึงเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ ของรถสี่ล้อขึ้นไปนะครับ ไฟตัดหมอก ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับใช้ในการตัดหมอกนะครับ เวลามีหมอกลงนะครับ หมอกขาวๆลงเนี่ยก็ใช้เปิดไฟนี้ในการ ดูถนนนะครับ ข้างหน้าที่มันมีระยะทางที่ถ้าเกิดว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหน้าที่มันต่ำกว่า ห้าสิบ เมตรเนี่ยเราจะต้องเปิดไฟตัดหมอกนะครับ เพื่อที่จะให้ขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีหมอกและไปเปิดไฟตัดหมอก อันนี้ผิดกฎหมายนะครับ มันผิดในส่วนของพรบจราจรทางบก พรบจราจรทางบกนะครับ พรบคืออะไรครับ พรบก็คือพระราชบัญญัตินะครับ ไม่เกี่ยวกับพรบที่ใช้ในการเบิกเงินของการเจ็บป่วยจากรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ คนละส่วนกัน อันนู้นก็คือพรบเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คือพรบพระราชบัญญัติการจราจรทางบกนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ ใน มาตราหนึ่งสี่แปดนะครับ ก็คือเรื่องของ การเปิดไฟตัดหมอก การใช้ไฟตัดหมอกนะครับ ชื่อบอกอยู่แล้วครับ ไฟตัดหมอกคือใช้ในตอนที่มีหมอกนะครับ หรือใช้ในตอนที่มีกลุ่มควันเยอะๆที่ข้างหน้าเรามองด้านหน้าไม่ค่อยเห็นที่มันทัศนวิสัยในการมองเห็นที่มันต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร แล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้เราเปิดไฟตัดหมอกได้เพื่อให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ดีขึ้น หรือมีฝุ่นมีอะไรอยู่ข้างหน้านะครับ เปิดไฟตัดหมอกได้ครับนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือช่วงกลางคืนฝนตก ฝนตกเสร็จปุ๊บแล้วบนถนนมันจะมีน้ำอยู่นะครับ ถ้าเรามองถนนไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยเราสามารถเปิดไฟตัดหมอกได้ครับ แต่ถ้ากลางคืนแล้วฝนไม่ตกไม่มีน้ำบนถนนเนี่ยห้ามเปิดไฟตัดหมอกนะครับ มันจะผิดนะครับ ถ้าผิดเนี่ยปรับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ รู้สึกว่าห้าร้อยบาท เดี๋ยวขอดูข้อมูลที่ชัดเจนครับ ปรับห้าร้อยบาทครับ ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ ในส่วนของการเปิดไฟตัดหมอกพร่ำเพรื่อมั่วๆนะครับไฟตัดหมอกก็บอกไปแล้วครับ เปิดตอนมีหมอก เปิดตอนที่มีฝุ่นควันนะครับ หรือเปิดอตอนที่ฝน หยุดตกแล้วและถนนมันมีน้ำอยู่กลางคืนนะครับ เฉพาะกลางคืน ถนนมีน้ำอยู่และการมองเห็นเราไม่ค่อยดีในช่วงระยะทัศนวิสัยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ เมตรมองไม่ค่อยดีแล้วก็เปิดไฟตัดหมอก สาม กรณีนี้นะครับ ทีนี้ถ้าช่วงเวลาอื่นถ้าเปิดไฟตัดหมอกก็จะมีความผิดครับ กลางคืนแล้วเปิดไฟหน้าเสร็จแล้วมีไฟไฟตัดหมอกติดขึ้นมาด้วยนะต้องปิดนะครับสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นลักษณะรูปดวงไฟแบบนี้ครับ แล้วมีขีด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 แล้วมีขั้นแบบนี้ประมาณนี้ครับ นี่คือสัญลักษณ์ของไฟตัดหมอกนะครับ เราต้องปิดครับ เวลากลางคืนถ้าเราเปิดไฟปกติไฟหน้าปกติ เราต้องเปิดปิดไฟตัดหมอกตัวนี้ไว้เปิดเฉพาะในกรณีที่มีหมอกนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของไฟตัดหมอกคืออันนี้นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกครับ ถ้าใช้งานผิดนะครับ ก็จะมีโทษปรับอยู่ที่ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ ตามพรบพระราชบัญญัติการจราจรทางบกนะครับ ปีพศสองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง ในมาตรา หนึ่งสี่แปด นะครับ ปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอื่นๆการติดไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกที่ติดมาบางบางท่านรถท่านบางท่านยังไม่มีไฟตัดหมอกแล้วไปติดไฟตัดหมอกเพิ่มนะครับใส่สีเป็นสีอื่นได้ไหมไม่ได้ครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวหรือสีเหลือง นะครับ แล้วขนาดของวัตต์ของหลอดไฟตัดหมอกเนี่ยจะต้องไม่เกินห้าสิบห้าวัตต์ ถ้ากำลังแสงเกินห้าสิบห้าวัตต์ผิดอีกครับ ต้องไม่เกินห้าสิบห้าวัตต์นะครับของดวงไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับ แล้ว ไฟตัดหมอกก็บอกไปเมื่อกี้ว่าจะต้องเอ่อเป็นแสงขาวหรือแสงเหลืองนะครับใส่สีอื่นไม่ได้ครับไฟตัดหมอกนะครับแล้วไฟตัดหมอกเอามาเปิดพร่ำเพรื่อไม่ได้ครับนะครับ แล้วก็ ระยะของแสงไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับที่ติดตั้งไว้เนี่ยแสงจะต้องวิ่งออกไปในระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อ๋ออันนี้คือให้คันอื่นมองเห็นนะครับเมื่อเราเปิดไฟตัดหมอกแล้วให้คันอื่นมองเห็นในระยะทางอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับของไฟตัดหมอกนะครับหลักๆก็คือการติดไฟตัดหมอกนะครับต้องเป็นสีขาวหรือสีเหลืองครับแล้วก็หลอดไฟของวัตต์ของไฟตัดหมอกนั้นจะต้องไม่เกินห้าสิบห้าวัตต์ครับถ้าเกินห้าสิบห้าวัตต์ถือว่าเป็นความผิดครับแล้วถ้าเป็นไฟสีอื่นของไฟตัดหมอกไม่ได้ครับเป็นความผิดเหมือนกันครับและเปิดไฟตัดหมอกเปิดไฟเฉพาะตอนมีหมอกมีควันหรือมีฝุ่นนะครับทำให้การทัศนวิสัยในการมองเห็นที่มันต่ำกว่าห้าสิบเมตรนะครับถึงจะเปิดไฟตัดหมอกได้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ กลางคืนฝนตกเสร็จแล้วมีน้ำขังขังขังอยู่อันเนี้ยเปิดไฟตัดหมอกได้ครับเพื่อที่จะให้การทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้นแต่ถ้าฝนตกถ้าฝนไม่ตกกลางคืนฝนไม่ตกแล้วท่านเปิดไฟตัดหมอกท่านมีความผิดนะครับปรับไม่เกินห้าร้อยบาทครับ นะครับตามพรบจราจรทางบกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับในมาตราหนึ่งสี่แปด นะครับเขาบัญญัติไว้แบบนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของไฟตัดหมอกห้ามเปิดมั่วๆครับที่ ที่แป้นนะครับที่แป้นแป้นไฟที่อยู่ด้านขวามือครับแป้นไฟที่พวงมาลัยที่พวงมาลัยมันจะมีแป้นไฟก้านก้านไฟก้านสวิตช์ไฟอยู่อยู่ขวามือครับมันอยู่ขวามือหรือบางทีอาจจะมีสวิตช์พิเศษอยู่ลองหาดูครับสวิตช์พิเศษอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับสัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์ของไฟตัดหมอกนะครับห้ามเปิดมั่วๆครับปรับห้าร้อยบาทครับไม่เกินห้าร้อยบาทสำหรับไฟตัดหมอกในลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของไฟตัดหมอกที่ นำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับไฟตัดหมอกเปิดมั่วๆไม่ได้ครับ ไฟ ไฟไฟอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรื่องของไฟท้ายที่เป็นสี สันอื่นๆ หรือจะเป็นไฟท้ายที่เบรกแล้วมีเป็นไฟกระพริบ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 อันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ หรือการใส่ไฟสีใต้ท้องรถก็ผิดครับ หรือรอบรถใส่ไฟสีที่เป็นแถบสีก็อันนี้ก็ผิดนะครับ ถ้าท่านวิ่งและท่านเปิดก็เป็นความผิดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงในเทปอื่นๆนะครับ รายละเอียดมันมีเยอะนะครับ เรื่องของไฟ เรื่องของรถพรบจราจรทางบกนะครับ หรือเรื่องของพรบรถยนต์นะครับเป็นเป็นรายละเอียดที่มีหลายรายละเอียดมากนะครับ มันจะไปเป็นความผิดของพรบรถยนต์แน่นอนครับ แล้วก็พรบจราจรทางบกนะครับ ถ้าเอามาวิ่งบนท้องถนนและเปิดไฟสีนะครับ เปิดไฟใต้ท้องรถเนี่ยกลางคืนนะครับ ผิดตามพรบจราจรทางบก ผิดตามพรบรถยนต์ในการปรับแต่งสภาพรถตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ได้ครับนะครับ นี่คือเทปนี้ครับมาว่ากันถึงเรื่องของอ่าไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ เทปนี้คือเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ ตามที่บอกไปข้างต้นนะครับ ในเรื่องของไฟตัดหมอกอ่าแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ